สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับ ก็วันนี้ก็มี ปิดตาจัมโบ้นะครับ รุ่น111ปี จัดสร้างในปี 2541 นะครับ มาแนะนำนะครับ เป็นพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะเนาะมาแนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อผงธูปนะครับ เนื้อผงธูปหรือใบลานผงธูปนะครับ เรียกได้2อย่างเนาะบางท่านก็เรียกผงธูปนะครับ บางท่านก็เรียกใบลานผงธูป นะครับ เพราะว่าเนื้อจะออกสีเทาๆหน่อย นะครับอ่ะ องค์นี้ก็มาพร้อมกล่องนะครับ นี่ประมาณนี้เลย นะครับ ให้ชมรอบๆกล่องก่อนนะครับ ประมาณนี้ มวลสารนะครับก็ได้ เหมือนกันนะครับ กับพิมพ์ปลดหนี้นะพี่นะ กับรุ่นที่ลงคลิปนะครับ เมื่อรอบที่แล้วไปนะครับ พิมพ์ปลดหนี้111ปี องค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์จัมโบ้นะครับ องค์นี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย องค์นี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็นพิมพ์จัมโบ้เลย นะครับจัมโบ้ขัดสมาธิเพชรนะครับ ขัดสมาธิเพชรยังไงกัน ตามนี้เลยพี่นะครับ นั่งขัดกันเนาะนะครับ เท้าขัดกันสมาธิเพชรเห็นเท้า ทั้งสองข้างนะครับหงายขึ้น นะครับนิ้วมือ ก็ อ่ะมาตีกล้องให้ชมเลยกันอ่ะ ขออนุญาต บอกรายละเอียดก่อนแล้วกันเนาะนะครับองค์นี้สังคตินะครับคมชัดเลยแล้วก็นิ้วนะครับ เป็นแท่งแล้วก็จะมี เม็ดเขาเรียกอะไรพระโศกใช่ไหมเม็ดพระโศกนะครับ พูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็จะมีคราบตั้งอิ้วนะครับ ขึ้นทั่วองค์นะพี่หน้าองค์นี้ คราบตั้งอิ้วคราบเก่าขึ้นทั่วองค์นะครับ อ่ะด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นชื่อเต็มนะครับหลวงปู่โตะ นะครับ อินทสุวรรณโนนะครับ ด้านบนก็จะเป็นชื่อ หลวงปู่โตะนะครับอันนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นตองหนึ่งนะครับ ชื่อรุ่นนะพี่นะ111ปี ด้านล่างก็จะเป็นชื่อวัดนะครับ วัดประดู่ชิมพีเลยอันนี้ องค์นี้จะเป็นยันตีนะครับ แล้วก็มียันนะด้านบนอยู่1ยันนะนะครับ องค์นี้จะมี2ยันนะครับ ใน1องค์พี่นะครับสำหรับพิมพ์นี้นะพี่นะ ถ้าเป็นพิมพ์ขัดสมาธิลาภจะไม่ได้มียันนะนะครับ จะไม่ได้มียันนะเหมือน ด้านบนนะครับ เหมือนองค์นี้เนาะ โอเค เดี๋ยวมาตีกล้องให้ชมแล้วกันนะครับสำหรับรายละเอียด นี่เลยนิ้วนะครับ อย่างที่บอกไปพี่นะครับเนื้อผงธูปนะครับจะเป็น เนื้อที่ค่อนข้างหายากแล้วก็ มีเสน่ห์ในตัวนะครับของเนื้อผงธูปเนาะ ประมาณนี้นะครับสะดือก็ ลึกนะครับเหมือนเป็นแอ่งเนาะพี่น้องแอ่งกระทะนะครับ สังคติคมเลย ประมาณนี้นะครับ พยายามส่องให้เห็น เนื้อหามวลสารนะครับแล้วก็ ความเก่าขององค์พระนะพี่นะ มวลสารก็ได้จาก พระเก่าที่แตกหักนะครับแล้วก็ มวลสารที่ท่านหลวงปู่โต๊ะท่านปลุกเสกไว้แล้วก็นำมาเป็นมวลสาร ของพระรุ่นนี้นะครับ มาดูด้านหลัง มาดูด้านหลังนะครับตรงนี้ก็จะเป็นชื่อเต็มนะครับหลวงปู่โตเนาะ นี่อินทสุวรรณโน เห็นไหมตัวหนังสือ ลึกเลยนะครับลึกคมชัดเลย นี่ตรงนี้จะมียันนะด้วยนะครับยันนะหนึ่งยันนะเนาะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นยันตีนิสิงเห นะครับยันตีก็เป็นยันคูยันใหญ่เลยเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น111ปีนะครับตองหนึ่ง ด้านล่างก็จะเป็นชื่อวัดนะครับวัดประดู่ฉิมพี ตามนี้พี่นะครับสวย นะครับสวยไปอีกแบบนะครับสำหรับ เนื้อผงธูปเนาะ เนื้อผงธูป แล้วก็ เดี๋ยวมาเทียบแล้วกันว่า ต่างกันยังไงกับพิมพ์ปลดหนี้แล้วกัน นี่ประมาณนี้ นี่เนื้อเดียวกันเลยนะครับสององค์นี้ จะต่างกันตรงพิมพ์เนาะ พิมพ์ปลดหนี้กับพิมพ์จัมโบ้ นะครับเป็นรุ่นเดียวกันเนื้อเดียวกันพี่สององค์นี้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ นี่เลย จะต่างกันเนาะพิมพ์ แล้วก็องค์นี้เป็นพิมพ์ขัดสมาธิเพชรด้วยแล้วก็นิ้วเป็นทรงกระบอกเลย นะครับเดี๋ยวมาซูมเข้าให้อีกนิดพี่นะครับเพื่อความคมชัดขององค์พระเนาะ อันนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็มีหลวงพ่อรวยหลวงพ่อเปิ้ลหลวงพ่อพูนหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับร่วมปลุกเสกเนาะเกจิดังๆแห่งยุคนะครับชนวนมวลสารก็มีเส้นเกษาผงเท่าอธิธาตุ ผงเท่าอังคารธาตุนะครับหลวงปู่โต๊ะ แล้วก็จะมีมวลสารเก่าพระที่แตกหัก แล้วก็มวลสาร เก่าที่ท่านปลุกเสกไว้ แล้วก็นำเอามาเป็นมวลสารนะครับของพระรุ่นนี้ ก็ถือว่าใช้แทนรุ่นหลักๆได้เลยนะพี่นะสำหรับรุ่นนี้นะครับ ปิดตาจัมโบ้111ปีนะครับปี2541นะครับอันนี้ สวยนะพี่นะสวยคมชัดพี่ ก็เป็นที่นิยมนะพี่นะนิยมตลอดเลยก็ว่าได้พี่เพราะว่าเมื่อปี2ปีที่แล้วราคายังอยู่ที่หลักร้อยต้นๆอยู่เลยพี่นะครับประมาณ200 300 400ประมาณนี้นะครับแต่เดี๋ยวนี้ราคานี้หาไม่ได้แล้วนะครับราคาตอนนี้ขยับขึ้นไปที่ 1,000 บวกลบแล้วนะครับสำหรับ ปิดตาจัมโบ้นะครับรุ่น111ปีนะพี่นะ ปี2541นะครับแพงเพราะว่าคนศรัทธาเนาะพี่เนาะหลวงปู่นะครับเยอะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วพระนะครับมีแค่ จำกัดพี่ไม่ได้จัดสร้างเพิ่มนะครับเพราะว่ารุ่นไหนจะสร้างเท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยนะครับ ก็เป็นที่นิยมและก็ต้องการของ ผู้คนนะครับที่เช่าหาบูชากันเนาะบางท่านก็เก็บสะสมไว้บางท่านก็ เอาไปเลี่ยมนะครับแล้วก็เลี่ยมบูชากันนะครับ อ่ะองค์นี้คร่าวๆก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนเก๋ก็มีบ้างนะครับแต่ไม่ค่อยเจอนะพี่นะแต่ก็ไม่ค่อยเจอนะครับแต่ก็มีบ้าง ก็เดี๋ยวถ้าไว้เจอเก๋มาเดี๋ยวมาชี้ตำหนิ แล้วก็แบ่งปันกันแล้วกันเนาะนะครับเพราะว่ายังไม่ค่อยเจอเก๋พี่นะครับ แต่ก็เป็นรุ่นที่นิยมแล้วก็ราคาขยับขึ้นเรื่อยๆอนาคตไม่แน่พี่ <laughs> อนาคตไม่แน่นะครับ ก็โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันเดี๋ยวน้องถ่ายรูปไว้ ท้ายคลิปแล้วกันนะครับถ่ายรูปไว้ท้ายคลิปต้นคลิปนิดนึงแล้วก็ท้ายคลิปแล้วกันนะครับก็น่าจะมีเท่านี้เนาะสำหรับพิมพ์นี้นะครับสำหรับ พิมพ์นี้รุ่นนี้พิมพ์จัมโบ้นะครับก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะ ว่าจะมีพระรุ่นไหนมาแนะนำพี่ๆกันอีกนะครับสำหรับพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะ ก็ฝากพี่ๆนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะพี่ๆน้องขอนะครับเพื่อเป็นกำลังใจพี่ หาพระมาแนะนำนะครับแล้วก็แบ่งปันพี่ๆเรื่อยๆนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน นะครับสวัสดีครับ